ครูทำแบบนี้ มันคืออะไรคะ เก่งมาก เก่งมาก ถ้าครูทำแบบนี้
ได้
Listen listen เก่งมาก ถ้าครูทำแบบนี้ No be quiet กรุณาเงียบเลยลูก กรุณาเงียบเสียงให้วันนี้เตอร์เก่งต้องรู้จัก
กีตาร์
Run running running คือการวิ่งเนาะ อ่ะกีฬานี้ครูชื่นชอบมาก W H question ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะคำว่าอะไรคำว่าอะไรในภาษาอังกฤษคืออะไร Do uh, see the movie play games อ่าโอเคเก่งมาก ทีนี้เวลาเราจะถามเพื่อน ว่าเพื่อนทำอะไร ว่าเพื่อนชอบกีฬาอะไร เราต้องพูดว่าอะไร ขึ้นต้นด้วยอะไร W H question W H question ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะคำว่าอะไรคำว่าอะไรในภาษาอังกฤษคืออะไร No no ภาษาอังกฤษเวลาเราจะถาม มันต้องขึ้นต้นด้วยอะไร No คำถาม ที่แปลว่าอะไรอะคำถามอะฮะ What เก่งมากค่ะ What แปลว่าอะ
ไล
เก่งมากอ่ะพูดพร้อมกัน what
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 ทีนี้กีฬาเนี่ย พวกเรารู้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ what กีฬาคืออะไรสะอะไรลูก
ส
อ่ะ what sport อ่ะพูดพร้อมกัน What sport
What
do
Do
you like
You like
อ่ะคุณชอบกีฬาอะไร
ฟุตบอล
อ่ะคุณชอบกีฬาอะไร
ฟุตบอล
นี่คืออะไร ลูกวอลเลย์บอล ลักษณะของการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้เล่นกี่ทีม มีผู้เล่นที่โต้กันกี่ทีม สองทีม แต่ละทีมมีนักกีฬากี่คน
แปดเจ็ดหก
อ่า ตัวจริงหกอาจจะมีตัวสำรองอีกสองเป็นแปดก็ได้แล้วแต่ แต่เวลาเราเล่นวอลเลย์บอลเนี่ย มันจะมีตาข่ายอยู่ใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงก็ได้ ให้โต้กันไป มากเกินกว่ากี่จังหวะคะ อ่า ให้พอดีในสามจังหวะ สมมุติสี่จังหวะเป็นไง
เก้า
ฟาวเก่งมาก โดนเน็ตได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าเราเสิร์ฟ ถ้าเราเสิร์ฟแล้วเราไม่ฟังสัญญาณกรรมการได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เก่งมาก อ่า นี่คือลูกอะไรนะคะ วอลเลย์บอล ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้เลยว่าเป็นกีฬาวอลเลย์บอลต้องมีอะไร
มี
ต้องมีตะข่ายเก่งมาก หรือเราเรียกว่าเน็ต โอเค โอเค ต่อไปจ้า
ฟุตบอล
อันนี้อะไร
ฟุตบอ
วอลเลย์บอลฟุตบอล โอเค
คุณว่าเอาวิ่งเตะ
ครูไม่ค่อยสันทัดเรื่องฟุตบอล ฟุตบอลต้องมีกี่ทีมถึงจะเตะด้วยกัน
เจ็ด
อ่า
สอง
แล้ว
หกหก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
สองทีม
เราเตะกันในสนามหกทีมเลยเหรอ
สองสองทีมสองทีม
อ่ามันต้องมีสองทีม และมันต้องเตะเข้าอะไร
โอ้
อุ้ยเก่งมากโกแปลว่าอะไร
ฟุตบอลโกฟุตบอล
โกแปลว่าประตู เก่งมาก มีผู้เล่นทั้งหมดกี่คน
หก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 บางทีสี่คน
No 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 มันมีฟุตบอลเจ็ดคนด้วย อ่ะทีนี้
สิบเอ็ดคน
เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ทีนี้ฟุตบอลเนี่ยเขานับสกอร์ยังไง หนึ่งลูกกี่คะแนน
หนึ่งลูก
อ่ะ เหมือนกับเหมือนกับวอลเลย์บอลด้วยใช่ไหมคะหนึ่งลูกหนึ่งคะแนนอ่ะ
ห้ามจับด้วยใช่ไหมครู
อะไรนะคะ
ห้ามจับจับก็ฟาวเลยไหม
อ่ะ กติกาเบื้อง เก่งมาก เก่งมาก ไม่บางคนไม่รู้ลูกบางคนไม่รู้
เอาไว้เตะ
เด็กผู้หญิงบางคนไม่รู้ว่าฟุตเนี่ยต้องใช้กับเท้า ดังนั้นถ้าสมมติหนูใช้มือจับได้ไหม
ไม่ได้
อ่าฟาวต้องใช้อะไรเท่านั้น
ไว้เท้า
เก่งเก่งเก่งอ่ะ
ถ้าประตูใช้จับตะกร้าแชร์บอลแชร์บอล
กีฬาที่คู่กับสิ่งสิ่งนี้คือ
แชร์บอล
เฮ้ยทำไมเก่ง ใช่แชร์บอลไหม
ไม่ใช่
อ่าใช่แชร์บอลไหม
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
บอ
โอ้ยทำไมเก่งจังลูก
ล แชร์บอลแชร์บอล
ลูกแชร์บอลจะเล็กกว่าบาสเกต
บอล
ทีนี้ลูกแชร์บอลเนี่ยมีลักษณะเล็กกว่า แต่กติกาในการเล่นเกมของเขานั้น
ห้ามเดินจับบอลห้ามเดิน
แบ่ง แบ่งออกเป็นกี่ทีมนะ
เจ็ดสอง
อ่ะผู้เล่นสองทีมแข่งขันกันเพื่อชูตลูกให้ลงในตะกร้าของอีกหนึ่งเออตะกร้าของเราไหม
ก้าของเรา
ตะกร้าของเราแต่มีผู้เล่นอีกทีมคอยปัดลูกออกจาก
ประตู
ตะกร้าถูกต้องไหมคะอ่าเนื่องจากว่าในห้องเราเนี่ยเป็นนักแชร์บอลแล้วก็เป็นแชมป์แชร์บอลด้วย
แค่บอลเกือบหมด
อ่ะดังนั้นเนี่ยมีกติกายังไงแล้วนะคะ มีกติกาอะไรบ้าง
ห้ามจับบอลโดนขาก็
อ่ะห้ามเบิ้ลบอล
ห้ามวิ่ง
ห้ามเดิน
ห้ามเดินบอลอยู่ห้ามไปเขี่ยค่ะถือว่าฟาวค่ะ
อ๋อห้ามตบบอลในมือคนอื่น
ห้ามห้ามให้บอลโดนขาห้ามโดนขาตัวเขา
อ๋ออย่าไปแตะตัวเขาแล้วก็
อย่าไปผลัก
ให้ ห้ามเข้าไปในแดนกะโหลกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห้ามเข้าไปที่หัวกะโหลกแล้วเขานับแต้มยังไงลูก
ลูกลูกสองคะแนนสอง
ลูกหนึ่งสองคะแนน
ว้าว
แต้ม
ครูว่าแล้วทำไมเด็กทับโกก
เหลือแค่แต้มนึงอะ
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ๋อเก้าสิบเอ็ดต่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะคะมันคือลูกโทษค่ะ
หนึ่ง
โอ้โหเขาไม่ได้เลยเขาเล่นไม่ได้เลยอะลูก
ประดัง
ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเรื่องนี้ไว้คอยดู
ครูเหลือแค่ลูกเรื่อยอะครูแพ้แพ้ชุดก่อนนะครู เมื่อก่อนเราไม่ได้แชมป์เมื่อก่อนเราไม่ได้แชมป์วันนี้เรามาเอาแชมป์ค่ะ
อ่า ไม่หนูหนูแต่ว่ามันมีเวลาไงตั้งตั้งสองปีนะคะใช่ไหมคะหนูซ้อมมาตั้งกี่ปี
สองนาที เด็กเด็กเขามาถามถามครูชวนว่าครูคะซ้อมกี่เดือนแล้วคะแล้วก็ครูชวนก็บอกว่า
สองปี หนูเดิน หนูเดินกับผู้ชวน
สองปีค่ะ เขาก็บอกว่าฮะสองปี
ใช่ใช่สองปีแล้วลูก
ดูบอกเขาว่าครู
อ่าให้เขาชนะมากอ่าเก่งมากกีฬานี้ครูชื่นชอบมากมันคือกีฬาอะไรคะ
ห้าปี บาสเกตบอล
อ่า แบ่งออกเป็นสองทีมเหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการชูตเนี่ยไม่ได้ชูตลงตะกร้านะชูตลงอะไรลูก
ลูกแรก
อ่าลงแป้นบาสทีนี้อ่ะอันนี้จะทำให้เราทุกกีฬาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงคะ
เออร่างกายแข็งแรง
เก่งมากเก่งมากร่างกายแข็งแรงแล้วอะไรอีกลูก
สุขภาพดี
ร่างกายแข็งแรงหนึ่งเรามีเพื่อนด้วยเรารู้จักแพ้รู้จักชนะ
หายเครียดหายเครียดค่ะ
เก่งมากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
รู้แพ้
มีน้ำใจนักกีฬาด้วย
รู้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
สนุกด้วยอ่าเก่งมากทีนี้สามารถต่อยอดโบอาจจะไปเป็นนักบอลอาชีพได้อ่าทำเงินได้ด้วยเนี่ยพวกเราเนี่ยที่เล่นแชร์บอลแล้วได้แชมป์เนี่ยพวกเราสามารถเอาเป็นอาชีพได้ด้วยเนาะอุ้ยเก่งมากอ่ะทีนี้เรามาแสดงว่าอ่ะใครชอบ Who who like volleyball raise your hand
ไม่ชอบครับ ไม่ชอบครับ
ใครชอบกีฬาวอลเลย์บอลยกมือค่ะ
ไม่ชอบครับ
อุ้ยเก่งเก่งมาก
ไม่ไหวชอบ
อ่ะครูก็ชอบครูก็ชอบครูชอบเชียร์ต่อไป Who like football
โอ้
อุ้ยเก่งมากเก่งมากไม่เป็นไร
เฮ้ย โอ้
หนึ่งคนสามารถชอบได้หลายกีฬา
หนูก็ชอบดูนะครู
ครูเอามือลงเลยลูก
หนูชอบเล่น
ครูชอบเชียร์
เวลาเขาเตะเข้าโกครูมันมาก
ครูชอบเชียร์วอลเลย์บอลมันมาก
แม่ครูหนูชอบดูฟุตบอลนะครูเวลา
แล้วก็บอลด้วยบอลด้วย
จุดโทษ
ยิงลูกโทษอะครูมันมาก
อุ้ย มันมากแล้วแล้วโบเล่นเก่งมากโบวิ่งอย่างเดียวเลยอะลูก
หนูเคยเลือกคุณในน้ำตา
ต่อไป Who like basketball
หนูชอบคุณเป็นหอเป็นบอลก็เล่นบาสแข่งเลย
สนุกเนาะสนุกเนาะ อ่ะอันนี้ก็ห้ามเบิ้ลบอลเหมือนกัน
เป็นบาส แต่
อ่ะเอามือลงค่ะ
ตีได้ค่ะแต่แค่ห้าม
อ่ะ carry เราสามารถ carry ได้
เล่นนะตอนนั้น
อ่ะแต่ว่าห้ามแบบว่า walk อ่ะห้ามเดิน
ถ้า ถ้าพวกเราถือบอลแล้วก็พวกเราก็แตะแตะอยู่แบบนี้ไม่เดินอ่ะถือว่า double
อ่า double ball อ่ะทีนี้ใครชอบแชร์บอล Who like แชร์บอลว้าว
วอเตอร์
เกือบหมดเกือบหมดอ่ะโอเคทีนี้เรารู้แล้วคุณครูทราบแล้ว
ไม่ใช่อยู่สองคนไม่ใช่คนเดียวสาม
อ่ะคุณครูทราบแล้วว่าหนูเนี่ยมีกีฬาประจำใจแล้วหนูใช้เวลาให้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ยังไงทีนี้เวลาเราจะถามเดี๋ยวครูจะมีงานให้น้องทำด้วยอ่ะอ่านพร้อมกันค่ะ what แปลว่าอะไร
What แปลว่าอะไร
แล้วแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ไว้อ่าอ่า sport แปลว่ากี
ลา
อ่ะอ่านพร้อมกัน what
What
sport
สปอร์
Do you like
Do you like?
อ่ะ do
I do.
you
You
like
like.
อ่ะทีนี้ หนูหันไปถามเพื่อนข้างๆเลยอ่ะหยุดหยุดหยุด แล้วเวลาตอบ อ่ะปีใหม่ฟังครูด้วย เวลาตอบ I like นะคะ
I like.
อ่ะ I like กีฬาที่หนูชอบ อ่ะคำนี้ นี่คือกีฬาอะไร
ฟุตบอล
อ่ะสะกดให้ครูหน่อย F
F O T
T B A double L ฟุตอะไร
ฟุตบอล
อุ้ยฟังไม่ไหวอะฟังไม่ไหวอ่ะเก่งมากต่อไป
I like.
V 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 O double L เอาใหม่ V
V O double L A
Y B A double L วอลเล่อะไร
วอลเลย์บอล
เก่งมาก ใครเป็นโค้ชวอลเลย์บอล
ครูโบ
ว้าว ใครเป็นโค้ชฟุตบอล
ครูนา
โอ้ยฟุตบอลกับครูนันโอ้ย โค้ชเยอะไปหมด
แชร์บอล
อ่าต่อไป no
บา
บาสเกตบอล อ่ะสะกดค่ะ B
B A S K E
B
A W
อ่า double L หนูต้องพยายามกว่าเดิมนะ เอาใหม่ B
B
A
S K E
T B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  A double L บาสเกตบอลเก่งมาก
บาสเกตบอลใครเป็นคนกีฬานี้ไม่มีโค้ช
กีฬานี้ไม่มีโค้ชเหรอ
ไม่มี
ผู้ชวนผู้ชวนเล่นบาสได้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ผู้ชวนเล่นเป็นว้ายว้ายมันเป็นอย่าง
โค้ชแชร์บอลเป็นหรือว่าอะไร
อ่ะลำดับต่อไปจ้า
แชร์บอล
แชร์อะไรคะ
แชร์บอล
อ่ะ
ไม่เหมือนจริงเดียว
คนเก่งอะไรนะลูก
ไม่เหมือนจริงเดียว
เหมือนจริงเหรอ อ่ะลูกจริงไง อ่ะหนูอ่านพร้อมกัน C H
C
H A
A
I
I
R
R
Chair
แชร์
B
B
A double L
L
Chair อะไร Chair แปลว่าเก้าอะไร เก้าอี้เอาใหม่ chair แปลว่าเก้า
อี
ฟุตแปลว่าเท้า ฟุตแปลว่าเท้าเนาะทีนี้กีฬาอะไรก็ตามที่เล่นด้วยกับบอลแล้วก็ใช้เท้าเตะฟุตบอล ต่อไปอันนี้ chair อะไร
แชร์บอล
ต่อไปอันนี้วอลเล่อะไร
วอลเลย์บอล
อันนี้บาสเกตอะไร อ่ะฟัง
ทำไมมันมีแบบ บอลเยอะมากเลย
ใช่ค่ะบอลทุกอย่างลงท้ายด้วยบอลทั้งหมด เพราะเป็นกีฬาที่ใช้
บอล
อ่า ทีนี้อ่านพร้อมกันว่า
ว่า
เตรียมตัวถามเพื่อนนะครูจะให้น้ำทิพย์ถามปีเตอร์ ปีเตอร์ตอบ แล้วก็ปีเตอร์ถามกิ่งฟ้าไปเปียกยืนขึ้นค่ะครูลองครูลองถามเปียกดูเปียก What sport do you like? หนูชอบกีฬาอะไรคะ
ฟุตบอล
I like อะไรคะ
I like football.
อ่ะเปียกพูด I like football.
I like
เปียกพูดค่ะ I like football.
I like football.
อ่ะนั่งลงค่ะ อ่ะต่อไปเมย่าค่ะ What sport do you like? I อะไรก่อน ฟังนะ เวลาครูถามว่า มีคำว่า like คำตอบต้องมีคำว่า like ด้วยนะเข้าใจไหมคะ ถาม you ต้องตอบอะไรแล้วนะ ถาม you ตอบ I มีคำว่า like หนูต้องตอบกีฬาที่หนูชอบอ่ะทีนี้เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วย เมย่า What sport do you like?
ว่า
I like
เชบอล
เก่งมากค่ะ นั่งลงค่ะ อ่ะ ทีนี้น้ำทิพย์ถามปีเตอร์ค่ะ What
What What sport do you like?
I like อะไรคะ
I like football.
อ่ะโอเค หนู What sport หนูหนูถามเพื่อน
What sport I like แชร์บอล
เก่งมากค่ะ
What sport do you like? I like แชร์บอล
Two.